โอ้ที่ฝันเห็นบ่อยๆอาจจะเป็นหมอนี่เนาะ
เออตัวนี้ล่ะ
เออ เอาเอาไปไว้ให้เพิ่นเนาะ
เออไปไหว้เพิ่น
พอดีกับพี่น้องเฮา
อ่าพ่อเองบ่ได้ปล่อยเลขใดเด้อ อ่าขอให้มันเป็นจริงขึ้น
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้นะครับผมเดินทางมาที่วัด บ้านพะเนานะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีข่าวดีด้วยมีคนขุดพบ ไหโบราณหรือว่า หม้อโบราณนะครับคุณผู้ชมที่ อ่าที่จะทำพิธีเอ่อที่จะ ตั้งเสานะครับตั้งเสาเอกวันนี้พอดีมีคนที่ ฝันเห็นเนาะเขาบอกว่ามีเสรีฝันเห็นบอกว่ามีของอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ก็มีผู้คนนะครับที่มาทำ หลังคา แล้วก็ขุดเสาขุดพบเจอจริงๆนะครับ ขุดเจอหม้อนะครับเดี๋ยวเป็นหม้ออะไรเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับไป ไปชมกันไปกันเลย คนมาเยอะนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าขุดเจอไหโบราณอยู่ตรงที่หลุม เทเสานะครับ อ่ะแชร์กันไปแชร์กันไปนะครับ คนมาเยอะคนมาเยอะวันนี้ มีผู้คนมาเยอะนะครับ
ไปบวชอยู่ไสบวชอยู่บ้านคุ้มเหล็ก คุ้มเหล็ก
ดีเนาะปู่
อืม
อืม มาเบิ่งแหน่ลูกเต้าเล่าหลานมาแต่ทางใดแน่นี่ เอ
อืม้
ยนะ
ลูกเต่าเราหลานก็มาแต่ใกล้เนาะนี่มาแต่ไสเบิ่งเด้อ
เออมาแต่ไกลมาจากอำนาจก็มีมาจากโนนคูน
โอ้ ครับ
มาจากอีหยังล่ะนกอีหยังพุ่น
มาหลายหม่องหลายบอนแห้งตัวนี้
มาจากอำนาจอำนี้ อธิษฐานเอาบอกปู่เพิ่นอ่ามีหยังขัดข้องคาก็ให้บอกเพิ่นเด้อ ให้นำไปซอยลูกละซอยหลานทราบเด้อได้มาอยู่มากินนำปู่เด้บัดนี้
ครับ
อ่าเออมีหลายอย่างหลายแนวเด้ปู่อ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งผลหมากรากไม้
อืม
เออเอา พวงมาลัยสดเพิ่นก็ได้นำมาให้เด้อปู่เอ้ย นำไปดูแลคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลาน พุ่นละได้อยู่มาจากทั้งอำนาจก็มี อ่าเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็มี อ่าทีนี้หมู่เพิ่นนี่ก็มาจากอำเภอโนนคูนเด้ปู่
โอ้ไกลพอแล้ว
เออมาไกล พูนบ้านเราเสียนทางใดบุเออบ่ฮู้ปานใดก็ดันด้นมา
อืม
อ่าลืมถอกลืมทางก็มี
ครับ
เออนั่นแหละคร
อ่าเด้อัจุดธูปกันเบิดแล้วบ่เดี๋ยวพอเพิ่นสิพาเว้าเด้อ
บ
อ่าจุดธูปเด้
อ้าวสาธุสาธุธรรมบูชาสังฆบูชาอาพุทธบูชาผู้ข้าขออาราธนาสาธุสาธุสาธุ
อ
อาที่นี่บ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงอาบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีอาหรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมีญาติก็ดีบ่มีญาติก็ดีเนาะอาได้มารับเอาเด้อได้รับรู้รับทราบว่าลูกเต้าเหล่าหลานอาเพิ่นได้นำเข้ามาให้บ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงผลละหมากรากไม้ อ่าพร้อมเทิงพวงมาลัยสดเด้พร้อมเทิงหมากสีคำยาสีกอกลูกเต้าเหล่าหลานได้จัดได้แต่งมาให้ได้ปู่ อ่าก็ขอให้ได้มา อ่าได้รับรู้รับทราบเด้ว่าลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้จัดได้แต่งมาให้อ่าที่นี่ก็ขอให้นำไปอ่าบุญญาบารมีนำไปตอบแทนอ่าน้ำใจของลูกของหลานอ่างวดสิฮอดก็ให้เพิ่นได้เด้อปู่ อ่างวดสิมาให้เพิ่นมันมานสามโต อ่าเบิ่งให้มันคักๆซะก่อนเถาจะฟ้าวว่าเด้อปู่เด้ออ่าเลาะมือก่อนจังค่อยปล่อยเพิ่นให้เพิ่นไปอ่าเบิ่งให้มันดีๆ อ่าเทื่อนี้ก็ขอให้ลูกให้หลานเดินทางไปไสมาไสก็นำปกปักรักษาดูแลเพิ่น อ่าเพิ่นเฮ็ดไร่ใส่นาก็ดีนำไปซอยเพิ่นเด้ออ่าเฮ็ดหยังลงไปบ่พอได้ก็ขอให้เพิ่นได้เฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดีอ่าบ่ว่าแต่สิไปทำมาหากินหรือว่าไปค้าไปขายไปหาเงินหาทองอ่าเฮ็ดธุรกิจแนวใดก็ดีอ่าขอให้ อ่าบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีอ่าหรือว่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีอ่าหรือว่าอยู่ในวัดในวาอ่านำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นเฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดีเด้อ่าทำมาหากินก็ให้เจริญรุ่งเรือง อ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งภรรยาสามีลูกเต้าเหล่าหลานในบ้านในเรือนในครอบครัวของเพิ่น อ่าให้นำไปกำจัดปัดเป่าออกไปเด้อสิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีอ่าเจ็บหม่องใดปวดหม่องใดก็ให้เพิ่นสวงเพิ่นเซาเด้อปู่ก็ดีอ่านำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานอ่าเพิ่นเดินทางไปไสมาไสสิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีก็พาเพิ่นหลบหลีกออกเด้ เอาที่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในบ้านในเฮือนเข้ามาอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายของเพิ่นอ่าให้เจริญเจริญอ่ามีเงินแสนก็ขอให้เพิ่นมีหลายๆล้านอีกต่อไปเด้อปู่อ่าขอให้บุญญาบารมีของเพิ่นอ่านำตอบแทนลูกเต้าเหล่าหลานอ่าไกลบันไดเพิ่นกับมันดันดนมาฮอดมามาได้มากราบมาไหว้มาปู่อ่าเบิ่งไว้เด้อหน้าลูกเต้าเหล่าหลานมาแต่ทางใดเนี่ยนำไปอ่ามื้อแลงก็นำไปบันดลบันดาลนำไปนิมิตคำฝันเพิ่นอ่าที่นี่บัดเพิ่นกลับให้ปู่นำเพิ่นไปเด้อปู่เด้ออ่านำไปส่งเพิ่นฮอดบ้านฮอดเรือนได้จังค่อยกลับมาอ่าให้เพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจแนวใดก็ให้สำเร็จลุล่วงอ่าเฮ็ดหยังก็อย่าให้ขาดให้เขินทางด้านทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาเด้อบัดนี้อ้าวสาธุสาธุสาธุให้เจริญเจริญให้รวยรวยเด้อบัดนี้สาธุอ้าวให้อยู่ดีมีแฮงเด้อปู่อ่าลูกเต้าเหล่าหลานได้มาเฮ็ดหลังคอกหลังคาให้ใหม่อ่าเสียงป่องๆแป่งๆก็อย่าถือโทษโกรธเคืองเพิ่นใดเออคอยเว้าคอยจากับลูกกับหลานสิ่งใดที่บ่ดับบ่ดีก็ให้ดูแลเพิ่นอ่าสิได้อยู่ได้เซาฟ้าฝนมาก็แฮ่งจะเละตะเลนเด้มันจื้นมันแฉะงานลูกเต้าเหล่าหลานให้รวยรวยสุคนเด้อเพิ่นบ่ทันให้เด้ล่ะหวยมื้อนี้มื้อสิเลาะมื้อจั่งค่อยเอาเนาะอืม
เบิ่งในคลิปเด้อ
คันให้ไปผมย้านมันเพิ่นว่ามันบ่ทันได้แน่นอนปานใดเออเพิ่นเคยให้มันสิสลับสับเปลี่ยนอยู่ตัวใดก็อาจสิรู้มื้อมันสิออกจั่งมื้ออื่นก็รู้จั่งมื้อนี้ล่ะซื้อทันอยู่ดอกอืมมีเจ้ามือใดขี่มอไซค์เข้าไปก็ฟ้าวเมี้ยนให้มันหมูบเลยเออเบิ่งแหน่แล้วมันสิบ่ได้เงินได้
มันสิบ่ได้เงิน เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาผ่านไปเขาจึ๊บเขาสิขี่มอเตอร์ไซค์หนีอีกแล้ว
ครับเออเออบ่แม่นว่าหมายแต่ว่าเขาไปจะคนบ้านใดเลขออกแล้วก็ไปถามเอาบ่ได้
อ่าเขาขุดพบไหโบราณหรือว่า ไหโบราณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้อาจารย์แมวเล่าให้ฟังนะครับ
อะไร
เดี๋ยวเราไปหาอาจารย์แมวก่อน
นี่เด้ผมนั่งนี่แหละ
ไป
เก้าอี้ปู่นี่ก็ได้ตัวเออเพิ่นสิได้มาซอยเฮ็ดหลังคอกหลังคาให้ปู่ใจดีอย่างหยังนี่ตัวปู่ก็ได้
อืม
เออเบิ่งก็เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือยังหยิกคิ้วใส่กันอยู่บ่เซา
<laughs>
บ่ได้แล้วผู้ข้าก็บ่ได้ออกมาคันสิออกมาทางพี่ก็แขกเพิ่นมาเต็มเรือนก็ซอยเบิ่งลูกหลานเด้อเฮ็ดหยังก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้
ครับ
อ่าเอาโอ้ยอยากได้พวงมาลัยสดก็อย่างโกอย่างงามตัวปู่นี่เออถูกใจ
ถือใจคักได้พวงมาลัยสด
ดีดีเอาสาธุสาธุ หาซื้อราคาส่ำนี้เด้อ
ครับซื้อเอ็มร้อยราคาซ้ำนี่
อ่าปู่เพิ่นว่า
<laughs>
เอาพ่อเบิ่งได้เด้อ
ก่อนเด้อ พ่อเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวผมขอซองเด้อปูเด้อ
อ่าขอให้เพิ่นได้ไปกินไปใช้ได้ไปจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวเด้อปู่เด้อ อ่าผู้เพิ่นมาจากทางไกลเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้อย่าว่าลูกว่าหลานปล่อยเลขปล่อยเบอร์เด้
ครับ
อ่าพ่อเองบ่ได้ปล่อยเลขใด
ครับ
เด้อ
ครับ
อ่าขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นจะได้ไปกินไปใช้ อ่าได้ไปจับจ่ายใช้สอย
อืม
อ่าตอบแทนบุญบารมีเพิ่นเด้อปู่เด้อ
สี่หนึ่งห้า
เห็นแวบ
อ๋อ
เห็นแบบแบบ
เดี๋ยวหาลอตเตอรี่ไว้
ๆซื้อเอาว่าซั่น
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว แวบๆ
แบบแบบสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้าบ่
ไปโพด
กลับมาคือเก่าล่ะ
ให้เบิ่ง
อ่าบ่ว่าสิเป็นอ่าพร้อมทั้งบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีหรือว่าบุญญาบารมีของครูบาใหญ่ก็ดี อ่าถ้าหากว่าบุญญาบารมีของลูกเต้าเหล่าหลานอ่าเพิ่นยังมีอ่าก็ให้เพิ่นได้มาซอยอ่ารวมเนาะเด็กเล็กน้อยๆก็ถือว่าเหล่าหลานก็ให้เพิ่นได้กินได้ใช้เด้อปู่อ่างวดสิฮอดสิถึง
เห็นแล้วบ่ พิมพ์ด้วยนะครับคุณผู้ชมสี่หนึ่งห้านะครับพิมพ์ด้วย
อ่าก็ให้เพิ่นได้ไปกินไปใช้ได้ไปจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวของเพิ่น
สี่ หนึ่งห้าสี่หนึ่งห้านะครับพิมพ์ด้วยนะครับ
อ่าบ่ว่าแต่สิเป็นทางด้านหนี้สินแห่งตะหลายได้ปู่อ่าท่วมหัวโยซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานบ่ได้เรียกสันวันนาเด้อ่าบ่ว่าแต่สิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างอำเภอต่างประเทศก็ดี อ่าก็ขอให้บุญญาบารมีนำคุ้มครองดูแลลูกเต้าเหล่าหลาน อ่ามีน้อยก็ซอยกันตามน้อยปู่อ่ามีหลายเพิ่นก็สิได้คอยมาซอยเฮ็ดซอยหาอ่าถ้าหากว่าบุญญาบารมีของผู้ขายังมีอ่ายังหลงเหลืออยู่ก็ขอให้บันดลบันดาลขอให้ผู้ขาอาเฮ็ดหยังลงไปก็ขอให้มีแต่ความสำเร็จลุล่วงเด้อปู่ให้เพิ่นได้โชคได้หมานไปอาลูกเต้าเล่าหลานกับคนบ้านเจ้าของนี่ล่ะฟัง เขตศรีสะเกษคือกัน อ่าคือว่าผมเองจานแมวเองก็อยู่ศรีสะเกษเนาะอาแต่ว่าหลักฐานพื้นฐานก็บ่แม่นคนแถวนี้ดอกอ่าคนทางอื่นล่ะมาอยู่แกมเพิ่นซื่อๆอ่ายังดีอยู่เพิ่นยังเมตตาสงสารสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่าภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอาพุทโธกำจัดธัมโมกำจัดสังโฆกำจัดพุทโธจืดธัมโมจืดสังโฆจืดกูจะจืดทางผีตายโหงตายหาผีป่าผีเขาจืดให้นี้ก็นี้จืดให้หายก็หายได้สิทายะมะมะปะหะนะเนนะหานะโมพุทธายะอาพุทโธเพื่อธัมโมเพื่อสังโฆเออ
อืม สาธุสาธุนะครับสาธุ สาธุ อืม
อมบะปะมหาป่าผีป่าผีป่าผีดงผีโพงผีเป้าผีตายโหงตายหาผีป่าผีเขา
สาธุสาธุสาธุ อืม
ป่าไม่หนีก็นี้ป่าไม่หายก็หายอาจจะเป็นทางด้านสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ข้างขึ้นสัพพะเคราะห์ข้างแรมสัพพะเคราะห์กลางวันสัพพะเคราะห์กลางคืนเมื่อน้ำดับไฟ
อืม
หายไป
สา
หายไป
ธุธุธุเคาะมาทางนี้จักบาทหนึ่งเนี่ย
อาวันสุเต
สาธุเคาะคักคัก
มาติงสาพันยุติ
สาธุสาธุ
ทรงโมโมทรงนะยะมาเองสาพันยุติเอาให้รวยรวยให้เจริญเจริญสุขคนเด้
สาธุธุธุรวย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 สาธุสาธุ
ออันนี้ก็ได้เอาเอาให้ได้ผัวฝรั่งน้ำเขา
อ่ะ อ่า
เออนะทรงโมโมทรงนะสุโขนะนะเกสา
บ่บ่เบิดนะ มันอันอ่อนเองมัน
มาติงสาพันยุ
สาธุ
ติ เอาเจริญเจริญให้รวยรวยเด้อบัดนี้อ้าวรวยรวยเดินทางให้ปลอดเอาปันใดดอกเนาะ
รวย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  ครับ
อ่าก่อนก็ไม่จำเป็นก็ต้องได้ไปจ่ายเงินจ่ายทองให้เพิ่นล่ะตะปอกตะปูก็ดี
ครับ ครับ
อ่าที่นี่ก็ขอให้บุญญาบารมีนำคุ้มครองอ่าผู้ที่ซอยพ่อแมวมาหรือว่าจานแมวมาเนาะ
ครับ
อ่าก็ขอให้บุญญาบารมีนำคุ้มครอง
อืม
อ่าปกปักรักษาลูกเต้าเหล่าหลานให้เจริญเจริญให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อบัดนี้สา
ครับ ธุสาธุครับสาธุครับ
ธุสาธุ
เรื่อง เรื่องความฝันครับความฝันแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นขุดพ้อไหพ้อหยังอะนะมาบ่ทัน
อ๋อที่ว่าเพิ่นพ้อไหมื้อเช้านี่เนาะ
ครับครับ
ครับ
อ่าพอออกมาก็มาทันอยู่ดอกเออมาทันเพิ่นแต่ว่ามาบ่ทันช่วงเพิ่นไปขุดพ้อใด
อืม อืม
อ่ามันสิอยู่หม้องนี้เนาะ
ครับ
เออมันก็เคยมี
อืม
หลวงตาอยู่นี่เพิ่นก็ฝันเกี่ยวสองเที่ย
ครับ
อ๋อแต่เราก็บ่รู้ว่าอยู่หม้องใดบัดนี้ก็คนอยู่ระยองก็โทรมาบอกอยู่
อืม
อ่าบอกว่าอยู่ถ้าเดินขึ้นไปหน้าศาลปู่อย่าอยู่ซ้ายมือนะ
ครับ ครับ
อืม
อ่าเขาไปบอกนิมิตคำฝันเราว่า
อืม
หม้องที่เขาเอาไม้ค้ำอิหยังไว้น่ะ
ครับ
อ่าเป็นหลักอยู่เขาบอกว่าดินกับปูนกำลังไหลลงไปเกียบสิกบหัวเพิ่นแล้ว
อืม อืม
เออเอาเอาเพิ่นออกแหน่
คือฝันแม่น <chuckles>
อืม
มานี่มามื้อเช้าครับก็มาบอกมากล่าวแล้วก็หมู่เพิ่นไปเคลียร์นั่นล่ะเพิ่นว่านะ อ่าหลวงตาได้มาเห็นก่อน
อืม
อืม
แต่ว่าในหม้อในหยังนี่ผมผมบ่อย่างไรสิไปทุบไปแงะเนาะ
ครับ
ครับ
เออก็เอาเพิ่นออกเชิญเพิ่นออกไปอยู่พุ่นละพุ่นเงาไม้พุ่นแล้ว
อืม
เออก็ยังว่าคือยังเพิ่นฝันแม่นแท้
ครับ
เอาบัดทีนี้เพิ่นก็เคยนิมิตคำฝันยายนั่นโทรมาบอก
อืม
บอกว่าถ้าเอาเพิ่นออกให้หมดได้เนี่ย
ครับ
บ้านหมู่เจ้าสิเจริญไปทางหน้าอ่าแล้วก็หมู่เจ้าสิได้โฮกันแทบซุงวด
อืม ครับ
อืม
บัดนี้ยังมีอีกอันหนึ่งเนี่ยครับยังข้องใจ
ว่า
อ่านี่ก็เพิ่นฝันจักว่าจักเที่ยวแล้วเดะนี่ อ่าเพิ่นบอกว่าให้ขึ้นมาหน้าศาลปู่
อืม
มันสิอยู่ซ้ายมือต้นไม้ใหญ่
ครับ
อืม
อ่าเพิ่นบอกว่าที่หลวงตาได้ขึ้นไปเนี่ยเอาไปหยังมันเป็นบริวารเพิ่น อ่าหลวงตาก็ได้เอาขึ้นไปจากหม้องลุบๆโกนๆนั่น
อืม ครับ
อ่ามีแต่พระน้อยๆแน่ๆเราเอาไปไว้อยู่ต้น ต้นโพธิ์พู้น
ต้นโพธิ์ครับ
อ่าบัดนี้ไปนิมิตคำขวัญว่ามันบ่สำคัญดอกตัวนั้น เพิ่นเนี่ย เขาเริ่มปูนลงไปเกียบไปกบเพิ่นแล้วเพิ่นสิออกไปไสมาไสบ่ได้
อืม
เออให้เอาเพิ่นออกแหน่
ครับ
อ่าเพิ่นใหญ่กว่าเขา
ครับ
ครับ
เออแต่ว่าบัดนี้หมู่เราก็สิมา ขุดมาก่นมันก็บ่คือนะ ผมก็บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ
ครับ
เออ ถ้าว่าเพิ่นสิให้เห็นอีหลีก็สิเป็นไปได้อยู่ว่า จั่งตัวนี้ก็ยังเพิ่นให้พ้อแล้ว
แม่น
ครับ
ครับ บัดนี้ก็มื้อหลังรึจั่งใดอาจเพิ่นสิไป เฮ็ดถูกอกถูกใจอาจเพิ่นสิไปเข้าบอกใหม่แล้วหวา
ครับ
เนาะ
ครับ
อ่า นี่ตัวนี้มันก็เป็นคำจริงบัดทีนี้
อืม
เออ ก็ได้ผุดได้พ้อแล้วล่ะ ได้เอาขึ้นแล้ว ไปไว้พู้นล่ะ อ่า แต่ว่าผมเองผมก็บ่อยากให้เพิ่นทุบเพิ่นแยะนั่นนะครับ
อืม
ว่ามันมีอันใดที่มีค่าก็แล้วแต่เพิ่น
ครับ
เออ ถือว่าบุญบารมีเพิ่น ก็เท่านั้นเองเด้อ อ่าหลังจากบวงสรวงมาที่นี่มื้อวาน
ครับ
ก็ถือว่าเสี่ยเล่เขาก็โชคดีเดะครับ
อืม
เออ เขารวบรวมนี่สามเที่ยวก็ได้มาลงอยู่หม้องเดียวเดียว
อืม ครับ
เขาก็ได้วงกลมไว้มาให้พวกไปเอา
อืม
นี่ เอาเหล็กเอาเสานี่ให้ซื้อเลยเขาว่า
ครับ ก็เลยได้มาเลย
เออ ครับ เสี่ยเล่เพิ่นก็
ซื้อเสา
เสี่ยเล่เพิ่นก็ได้หก หกหมื่นมื้อวาน
ครับ อืม
อ่า หกหมื่นตั่ว
โอ้เสี่ยเหล่คนดวงดีแรงเนาะ
ครับเพิ่นได้หกร้อยเดะ บาทละร้อย
ครับ
อืม
เขาไปถามเจ้ามือว่าหารรับโตละพันบ่ คันแม่นเจ้ามือหารรับน่ะ
อืม อืม
เขาได้เท่าใด สองแสนตั่ว
อืม
อ่าโตละพันนี่
อืม
อืม
ดวงเขาดีครับ
ครับ
เออบัดทีนี้เขาเว้าว่าจั่งใด
ดวงกำลังขึ้นครับ
สมความเพิ่นเว้าอยู่ดอกเนาะสร้าง
ใดก็นี่ล่ะ
ครับ
ครับ
สิว่าเพิ่นอุกเลิกหรือว่าอยากออกหน้าออกตาก็ช่าง คือเขาเฮ็ดด้วยบริสุทธิ์ใจเขานั่นนะครับ
ครับ
ครับ
เออเขาบ่ได้ไปเรี่ยไรเดือดร้อนพี่น้องเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
เออ แม่นบ่มีคนช่วยเขา เขาก็จกถุงเขาเองเขาว่าจั่งซั้น
อืม
เออ ก็ถือว่าบุญบารมีเขาอยู่ดอกครับ
ครับ
อ่า ทีนี้ก็เพิ่นก็ดีใจภูมิใจอยู่ดอก เพิ่นก็บอกอยู่ เพิ่นก็ว่าถ้ามันบ่พอมันขาดอิหยัง เพิ่นก็ว่าให้เบิ่งเพิ่นเอา
อืม
เออ ให้ทางร้านโทรหาเขา เขาโอนมาให้ดอกเงินนั่น
ครับ
แต่ตัวนี้ก็เพิ่นโอนมาแล้วล่ะ
อืม
เออ เพิ่นก็ให้พ่อนี่ช่วยทางดูแลทางด้านการกิน
ครับ
เออ ให้เครื่องดอกเครื่องดื่มให้เพิ่น
อืม
เออ ถ้ามันบ่พอก็ให้โทรหาเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ ครับ
เออ แต่ว่าเราก็สิได้ช่วยเพิ่นอยู่ดอกสังกะสอกสังกะสี
อืม
เออ อันนั้น เออ ก็ช่วยกันไป
จาก
ผมก็บ่อยากหา
จากที่ศรัทธาของอ่าท่าน เอฟ ซี เฮาเนาะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับนี่ล่ะเออ ก็สิได้เบิ่งได้เห็นอยู่ดอก เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมันก็ค่ำเนาะ เพิ่นก็ยากงัวยากควายเพิ่น
ครับ
แม่น
อ่า มื้ออื่นก็คือสิได้ขึ้นโครงให้เพิ่นได้เห็นเนาะ
ครับ
อ่า ทีนี้ก็มีผู้เพิ่นใจศรัทธาอยู่ดอก เพิ่นโทรมาหามื้อนี้
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าให้ขึ้นโครง แล้วทีนี้มันขาดเขินอิหยังด้านมุงนี่เพิ่นสิ อ่า เฉลี่ยเบิ่ง
ครับ
อืม
เออ ใส่เขาบ่ให้เอาสังกะสี อ่า มัน มันไม่ตอบรับกับศาลปู่นะ มันไม่ใช่
อืม
อย่าไปเอาสังกะสีนะ
อืม
อ่า เขาบอกว่าเขาสิรับผิดชอบอยู่
ครับ
เออ
รึสิให้มันเป็นสีแดงรึว่าสี
มัน
อ่า
ก็มันบ
สีหยั่งครับข้างบน
รู้นี่ล่ะผมจั่งว่า คันเราสิเอาแบบสีชมพูสีเขียวไปจั่งซี้แหมอ่อนอ่อน
มันก็บ่แม่นล่ะ
มันก็บ่คือเนาะ
อืมมันก็บ่คือ
ให้ ให้ออกคือ
แม่น อ่าสารวัตรไอ้หยังไปเออแม่น
หลังคาโบสถ์ไปจั่งซั้นเนาะ
ครับบ่สีเหลืองก็เป็นสีแดงน่ะ
ครับเออ
ๆครับ
มัน มันจั่งสิคือหั้นนะ
ครับ
ครับ
อ่า อ่า ทีนี้ก็หลังจากนั้นมา คือพ่อเองฝันจั่งซี้เด้อ
ครับ
มื้อคืนนี้หรือว่าเพิ่นปู่เพิ่นสิ
อืมนิมิต
ให้ หรือว่าเพิ่นสิให้ด้วยความบังเอิญบ่หรือจั่งใด แต่ก็บ่ได้ว่าปล่อยเลขปล่อยเบอร์เดะ
ครับ
ครับ
อ่า อย่าทันว่าปู่คือจั่งให้ไปหลายโตแท้บ่ทันว่าให้เนาะ
ครับ
อืม
อ่า ว่านิมิตคำฝันนั่นพ่อว่าได้ออกมาช่วยสร้างเพิ่น
อืม
ผันมาผัดบ่เห็นสร้างครับ ผัดมาเห็นแต่เพิ่นมีเสาต้นหนึ่งกลมกลม
อืม อืม
เออ กลมคือต้นกล้วยนี่
ครับ
ครับ
เพิ่นเลยเอิ้นผมนั่นว่ามาเบิ่งนี่
อืม
มึงคือโง่แท้ว่าซั้น ร้ายให้ผมครับ
ครับ
อืม
เอาเสาตั้งลงบัดนี้เพิ่นมือเพิ่นวางออกจากเสา เสามันบ่ล้มเดะ
อืม
นี่เพิ่นเอามือเพิ่นข้างนี้ตบเสาครับนี่
ครับ
นี่ แล้วเพิ่นก็เอามือจับเสาจั่งซี้ให้เบิ่ง
อืม
มึงว่าอิหยังนี่ อิหยัง
อืม
มึงจำได้บ่ บัดผมถามสอเพิ่นบอกแหน่เป็นหยัง มึงคือร่ำไรกับกูแท้ว่าซั้น
อา
นี่ล่ะเรื่องของมัน
อืม
ผมก็เลยว่าให้ได้ด้วยนิมิตคำฝัน ผมบริสุทธิ์ใจเพิ่นซะเนาะ
ครับ
ครับ
เออ เราบ่อยากบังคับเพิ่นนั่นนะครับเออ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมเองก็บ่รู้บ่เห็นก็อาศัยบุญบารมีเพิ่น
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า คือเพิ่นสิเข้าไปบอกเองนั่นนะ
ค่ะ
อืมครับ
เออ เด้อ
ครับ
ค่ะ
อ่า ทีนี้ก็คือหลังจากมื้อนั้นมาจนฮอดมื้อนี้ล่ะ ก็มื้อคืนนั่นล่ะนี่ฝัน
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่า ทีนี้มามื้อเช้าก็จั่งได้มาพ้อนี่ล่ะ สิ่งที่เพิ่นฝันเกี่ยวว่าเห็นนั่นเห็นนี่นี่
อืม
อ่าก็ได้มาพ้อมาเห็นแล้วล่ะ เพิ่นก็ได้เอาเชิญออกไปอยู่พู้นแล้ว
ครับ
เออ
มันเป็นจั่งใดครับ เป็นหม้อ
เป็นหม้อแต่เก่านั่นล่ะครับ
อืม หม้อเก่า
เออ หม้อโบราณนั่นนะ
อืม
คือมันสิเป็นหม้อดินแต่เก่า
ครับ
เด้อ
ครับ หม้อดินเก่า
อา ครับ
อืม
เอ๊ะอาจารย์ครับ
อ่าทีนี้ ฮะ
อาจารย์ครับ ขอ ขออนุญาตครับ ไอ้ที่เพิ่นตบเสาตบหยังให้เบิ่งนี่ เห็นตัวเลขเห็นแปลเป็นเลขอิหยังได้บ่
บ่บ่มีครับ
บ่มี
บ่มี บัดนี้ผมก็ว่าในนิมิตคำฝันผมก็ว่าผมจำเสาต้นนั้นได้
อ๋อ
ผมก็ว่าแม่นต้นเพิ่นวางอยู่นี่ มามื้อเช้าผมมาชี้ให้เพิ่นเบิ่งแล้วมันบ่มี
ครับ
ค่ะ
บ่มีแต่ว่าเราก็สังเกตเอาเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม อา
เออ ว่าเบิ่งเอานี่มือเป็นหยัง
เสาต้นหนึ่ง เสาต้นหนึ่ง
เออ
อืม
เอา
คือมันสูงขึ้นจั่งซี้แหมเพิ่นเอา
ค่ะ
ครับ
มือนี่นี่เออในในในนิมิตคำฝันนั่น
ว่าจั่งซี้นี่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  ครับ
ครับ
ผมว่าบอกผู้ข้าให้ได้รู้แหน่ปู่เอ้ย ฮ้วยบักนี่คือร่ำไรแท้
อืม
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 แล้วที
<chuckles>
อืม
นี้เราก็ว่าสิ่งบ่เห็นโตเนาะ เราก็บ่อยากอันนี้เพิ่น
ครับ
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 เออ กูก็สิบอกมึงน่ะตั่ว มึงคือสิบังคับกูแท้เพิ่นว่า
อืม <chuckles>
นั่นล่ะครับ
อื
อืม
อ๋อครับ
ม
ก็เลยมันเป็นจั่งซั้น
อา
อ่า เพราะว่าผมเอง จารย์แมวเองก็บ่ได้รู้ได้เห็นเนาะ
ครับ
อ้าว ก็บ่ได้ว่าสำเร็จอรหันต์ใด
ครับ
อ่า ถ้าบ่ บ่ว่าแต่สิเป็นญาติพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ของช่องบ่าวที
ครับ
อ่า หรือ Khon Surin TV เนาะ
ครับ
อ่า ก็มักก็ให้ติดตามไปเบิ่ง
อ่ะเพชรด้วยเพชรด้วย
เออเพจอิหยังล่ะเพจ
อา
พารวยค่ะ
เพจพารวย
ครับ
ค่ะ
อ่า ก็ให้กด ไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อ
ครับ
อ่าถ้ามักก็ให้ติดตามพิจพิจารณาเอาคือพ่อก็ให้ในแนวคำฝันเนาะ
อืม อืม
ครับ
อ่าเป็นรัฐบาลไทยเด้อ
ครับผม
อ่าบ่ได้ว่าเลขลาวหวยลาวเด้
ครับ
เออเพราะว่าปู่เพิ่นเน้นรัฐบาลไทยอย่างเดียว
ครับ
เด้อ
ครับ
อ่าที่นี่ก็ขอให้ญาติพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ
อ่ะ ครับ สาธุฝนมาพอดีครับผมสาธุสาธุ
ให้รวยๆสา ธุสาธ
สาธุ สุาธุ อ่ะปูพอแต่เว่าเสร็จ ฝนปุ้ยลงมาเลยประเทศนี้กระนำบึมบึมเลย
มาพอดี ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้อยู่ศาลปู่ขาวนะครับ ฝนตกหนักครับ ฝนตกยางแห้งเลย
ร้อยแฮะ
หลังคาว่าอ่ามืออื่นคงเสได็มุ่งปูขาวคงเสได็อยู่ดีมีแห้งแหละ
ครับ
อ๋อครับมือนี้เบิ่งโอ้แท่งน้ำออกเลยตัวนี้
<laughs> ครับ
โอ้น้ำมันหลายครับ
เออน้ำมันไหลมันตรงเนี่ย
เออแล้วมันขังมันขังตรงอ้าวมือนี้หลบฝนก่อนเด้อปูเด้อเดี๋ยวมืออื่นคงได้ละ
ก็ไหลลง คือก็คือเออมือก็คือเพิ่นสิได้ขึ้นหลังคาอยู่ละวะ
มืออื่นมือฮื้อนี่แหละคงสิเห็นเปลี่ยนแปลงเลย ถือหลังคาให้ไหมแหละนี่โอ้
เพราะว่าสร้างเพิ่นก็ยากนำเวียกเพิ่นแหน่
ครับ โอ้ อ่ะหลบฝนหลบฝนก่อนหลบฝนก่อนอ่ะ
ก็พอเบิ่งได้เด้อ
ก่อนเด้อ พ่อเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวผมขอซองเด้อปูเด้อ
อ่าขอให้เพิ่นได้ไปกินไปใช้ได้ไปจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวเด้อปู่เด้ออ่าผู้เพิ่นมาจากทางไกลเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้อย่าว่าลูกว่าหลานปล่อยเลขปล่อยเบอร์เด้
ครับ
อ่าพ่อเองบ่ได้ปล่อยเลขใด
ครับ
เด้อ
ครับ
อ่าขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นจะได้ไปกินไปใช้อ่าได้ไปจับจ่ายใช้สอย
อืม
อ่าตอบแทนบุญบารมีเพิ่นเด้อปู่เด้อ
หึสี่หนึ่งห้า
เห็นแวบ
อ๋อ
เห็นแบบแบบ
ซื้อเอาหาลอตเตอรี่ไว้
ๆซื้อเอาว่าซั่น
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วแวบๆ
แบบแบบสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้าบ่
ให้เบิ่ง
อ่าบ่ว่าสิเป็นอ่าพร้อมทั้งบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี หรือว่าบุญญาบารมีของครูบาใหญ่ก็ดีอ่าถ้าหากว่าบุญญาบารมีของลูกเต้าเหล่าหลานอ่าเพิ่นยังมีอ่าก็ให้เพิ่นได้มาซอยอ่ารวมเนาะเด็กเล็ก
เห็นแล้วบ่ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ